โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามากันที่งบ 50 บาทนะครับ ห้องที่ผมเล็งไว้คือห้อง C02 นะ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยครับ ไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ โอ้โห แล้วเปิดมาเข้ามาเสมอเลย ตรงนี้เหมือนจะเป็นปิงปองนะ ตรงที่เรืองแสงนะครับ ทรงเหมือนปิงปองเลยว่ะ แต่ขอดูให้ทั่วก่อน ไม้นี้น่าให้แดงนะครับ เพราะว่าทรงเหมือนปิงปอง ผมขอให้ไปที่แดงแล้วกันนะไป มาดูกันเลยครับ ดูกันไปพร้อมๆกันไม้แรกนะ First impression เป็นไง ตามเขาเลยไหม ดูตามเขาเล่นตามเขานะ เปิดมาดอกนี้ไม่มีอะไร เปิดมาอีกทีมี9โอเค สวยๆเลยว่ะ โอ้โห ตรงนี้สวยๆเลยว่ะ แม่ ปิงปอง5ลูกนะครับ5ลูกเดี๋ยวขอดูปิงปองก่อนหน้าก่อน1 3 4 5มาถึงลูกที่6แต่ลูกนี้ขอดูแล้วกัน ลูกนี้ขอดูดีกว่า ไม่ชัวร์นะครับ50 50ขอดูแล้วกันนะฮะ ขอดูนะฮะ ขอดูเพราะว่าถ้าสังเกตทางเขาไพ่ทึบ มันเป็นเขาไพ่ตัวติดนะครับเขาไพ่ตัวติดเราไม่รู้มันจะขึ้นแดงหรือว่ามันจะตัดน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ต้องขอดูเลย ขอดู1ไม้นะฮะเปิดมา4กับ2แล้วโอ้โห เหมือนจะเป็นแดง เหมือนแดงจะกิน เปิดมาเป็นเอ็ด เรียบร้อยแดงกินนะครับ แดงกินเป็นที่เรียบร้อย โอเค ถ้าตัดขึ้นมาแดงอย่างนี้คราวนี้น่าตัดน้ำเงินนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปิงปองนั่นแหละครับ แต่ว่ามีตัวหลอกขึ้นมาตัวหนึ่งคือแดงนะครับ คิดว่า หรือว่ามาเป็นลูกคู่ อันนี้ก็50 50น่าคิดนะครับลูกคู่มาไม่เสียเวลานะครับ ไปเลยดีกว่านะฮะ มา ไปน้ำเงินนะครับ <coughs> ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับ ตามลายแทงของเรามาได้เลยนะครับ นะ มีเทคนิคมากมายให้คุณ ได้เรียนรู้นะครับ ทั้ง3ฐานเสือ การอ่านเขาไพ่นะครับ การอ่าน การเดินเงินนะครับ โอ้6แต้ม6แต้มแล้วเปิดดอกหนีมา5แต้มไม่พอครับ เรียบร้อย รับเต็มกันไปนะครับ ไม้นี้ โอเค สวยๆเลยนะ ตรงนี้ 50 50นะครับ ว่าแดงที่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นลูกคู่หรือว่ามันจะเป็นตัวหลอกนะครับ แต่ในมุมนี้ผมขอให้ไปที่ลูกคู่แล้วกัน เพราะว่าเขาจากในขอนนี้นะครับ น่าสนใจมาก ไปเลยแล้วกันนะ น่าสนใจมาก เพราะว่ามีลูกคู่ ในขอนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ มีคู่ขึ้นมาให้เห็นนะ แต่ถ้ามันขึ้น เป็นถ้าขึ้นเป็นลูกคู่สมมุตินะถ้ามันขึ้นลูกคู่จริงๆเนี่ย เราต้องมาดูต่อนะมันจะต่อเอ้ยโอ้โหอย่างนี้จะขึ้นแดงหรือเปล่าเนี่ยเป็นปิงปองหรือเปล่าถ้าปิงปองโอเค สวยๆนะครับ8แต้ม กินเฉียดเฉียดไปเลย โอเคขึ้นน้ำเงินนะครับถ้าขึ้นน้ำเงินอย่างนี้ขอ ดูนะตรงนี้ขอดูนะครับว่าจะตัดเป็นแดงเป็นลูกคู่อีกหรือว่า จะขึ้นน้ำเงินนะครับตรงนี้ต้องดูก่อนว่าจะไปในเวไหนนะครับเราจะได้ไปถูกนะครับ นะ เพราะถ้า ตัดเป็น ถ้าขึ้นน้ำเงินเนี่ยอันนี้ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์ ถ้าขึ้นน้ำเงินนี้ไม่ชัวร์นะ ต้องมาดูครับตรงนี้ต้องขอดูนะ มา เปิดใบแรกโอ้ยเอ็ดแล้ว โอ้โหแดง1น้ำเงิน4เปิดมาเป็น7แต้มแดงมี7โอ้โหเป็น8เชือดเฉือนกันโคตรโหด ตัดไปแดงว่ะ ตัดไปแดงอย่างนี้ ทรงเหมือนจะ หลุดลูกคู่มา หลุดลูกคู่มานะทรงเหมือนทำทรงเหมือนลูกคู่อ่ะ ทำทรงเหมือนลูกคู่นะตรงนี้ขอไปน้ำเงินดีกว่า นะครับไปน้ำเงินนะฮะไป คิดว่าน่าจะปิงปองอ่ะเปอร์เซ็นต์ปิงปองน่าจะเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์ห้องนี้ปิงปองน่าจะเยอะนะแต่แค่มีหลุดลูกคู่มาคู่หนึ่งแล้วก็กลับมาปิงปองประมาณนี้นะที่ผมดูไว้นะครับ มาดูกันดีกว่าตรงนี้เปิดมา4แล้ว ควักมาเป็น8ป่ะนะ รับเต็มนะจ๊ะ8เต็มๆนะโอ้โห8เด้งเด้งนะครับ8เด้งเด้งเลยอ่ะ <laughs> หัวใจหัวใจด้วยนะ <laughs> เด้งแล้วเด้งอีกนะครับมาดูกันต่อนะครับตรงนี้ขอไป ดูกันต่อ ไม้นี้ถ้าดูดีๆเนี่ยเหมือน 50-50 นะตรงนี้ก็ 50-50 ขอใส่น้ำเงินแล้วกันนะครับตรงนี้มัน 50-50 นะครับมีโอกาสที่จะเป็น ปิงปองนะครับปิงปองไปต่อแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นน้ำเงินเหมือนกันตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มีโอกาสขึ้นน้ำเงินเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นต้องดูครับเปิดมา3แต้ม แล้วอุ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะอุ้ยบอดเรียบร้อย โอ้โหเหนือว่ะเหนือของเราแม่งเหนือจริง แม่งเหนือจริง 50-50 นะ 50-60 เลยด้วยซ้ำ 60 นี่คือไปทางแดงนะที่ผมแบบคิดไว้ในใจแต่อีกใจนึงแม่งลังเลนะเพราะว่า กลัวแม่งขึ้นมาหลอกเรานะครับแต่ก็ขึ้นมาจริงนะ มาดูกันต่อนะครับถ้าขึ้น2ลูกนี้หน้าตัดแดงนะ ตรงนี้หน้าตัดแดงนะครับ หน้าตัดแล้วขอใส่ไปเลยแล้วกันครับ500 บาทนะฮะและเหลือ 1,000 เอาไว้ เล่นต่อนะ ไปแดงนะครับ ไม้นี้ขอไปที่แดง มาดูกันเปิดลูกนี้ไม่มีอะไรเลยโอ้โหฝั่งนู้น6เยอะเกินว่ะโอ้โห ไม่มาว่ะ ไปน้ำเงินนะโอ้โหแม่งหลอกจนได้เขาไพ่แม่งหลอกจนได้นะครับ โดนหลอกจนได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ตรงนี้ขอ ตรงนี้น่าตัดว่ะน่าตัดนะขอตัดเลยแล้วกันครับไป ใส่ไปเลย ไปหมดเลยนะครับ ตัดไปเลยแล้วกันขึ้นมา3ลูกอย่างนี้นะครับคิดว่าลูกที่3ที่ขึ้นมาน่าจะเป็นตัวหลอกนะคิดว่าน่าจะเป็นตัวหลอกนะครับแล้วก็ตัดไปทางแดงซะมากกว่า นะมาดูกันครับ น่าจะตัดไปทางแดงเอาตัวรอดก่อนตอนนี้เปิดมา6แล้วบวก3เป็น9ครับเรียบร้อยรับเต็มกันไปนะฮะ โอเคโล่งใจถือว่าโล่งใจนะครับนึกว่าโดนหมดตูด <laughs> นึกว่าโดนหมดแล้วนะครับนึกว่าคลิปจะได้ปิดแล้วนะฮะแต่ไม่ใช่นะเราไปกันต่อนะครับตอนนี้เพิ่งบวกมาแค่ 2,051 นะ อ่ะลูกนี้นะครับลูกนี้50 50ลูกนี้50 50ไม่ชัวร์ว่าจะขึ้นลูกคู่เหมือน เขาก่อนหน้าหรือเปล่าเพราะก่อนนี้ก็มีให้เห็นนะครับว่ามี3ลูกติดลูกคู่มัน นิดนึงนะครับตรงนี้ขอดูดีกว่านะครับว่าจะไปทางปิงปองหรือ ไปทางลูกคู่โอ้ยแดงว่ะแดงแล้วขึ้นมาเป็นโอ้โหเฮ้ย โอ้โหตามที่ผมคิดไว้เลยว่าแต่ว่าไม่ได้แทงนะครับอย่างที่บอกนะว่ามัน50 50มัน2ใจอ่ะ มันเหมือน2ใจอ่ะนะ โอ้เสียดายว่ะขึ้นแดงจริงๆด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ลงไม่เป็นไรครับขึ้นแดงมาไม่ได้ลงเรา ลูกนี้เราใส่แดงเลยแล้วกัน ลูกนี้ใส่แดงนะครับขอฉีกเลยแล้วกันนะผมคิดว่ามันน่าจะหลอก ลูกนี้น่าจะหลอก ถ้าสังเกตเขาเนี่ยเขาหลอกค่อนข้างเยอะนะครับเขาหลอกค่อนข้างเยอะนะทำทรงเหมือนลูกคู่แต่ก็ไม่ใช่ตั้งหลายรอบนะครับไปใส่กันเลยดีกว่านะไปที่ 1,000 นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเซฟไปที่ 1,000 นะครับเหลือไว้ 1,051 บาทไว้ เล่นต่อนะเปิดมาดอกนี้7แต้มแล้วฝั่งนู้น6แล้วเปิดมาเป็นเอทเป็น8ครับเรียบร้อย รับเต็มโอเค สวยๆว่ะ อู้ เฟี้ยวเลยว่ะโคตรเฟี้ยว ตรงนี้สวยมากนะ มา ตรงนี้ถ้าขึ้นมา3-3เนี่ย ถ้าขึ้น3-3ตรงนี้น่าเป็น3ตัดมากตรงนี้น่าเป็น3ตัดนะครับตรงนี้น่าเป็น3ตัด น้ำเงิน3ลูกแดง3ลูกตรงนี้น่าให้น้ำเงินนะครับเพราะฉะนั้นผมขอใส่น้ำเงินเลยแล้วกันนะไป มาแล้วเหลือ 2,000 ไว้ต่อยอดนะครับเหลือ 2,000 ไว้ต่อยอดนะครับเราต้อง save ไปหน่อยเผื่อพลาดนะครับเปิดมา7แล้วโอ้ยเหลือ1เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้กู เปิดมาเป็น3โอ้ยกูโดน โอ้โห ไม่ใช่3ตัดนะครับนั่นไงเขาแม่งเขาตรงนี้เล่นยากนะเขาตรงนี้เล่นยากแต่ไม่เป็นไรครับถ้ามันขึ้นแดงมาอย่างนี้ สาดเลยดีไหมล่ะตรงนี้50-50นะว่าจะเป็นมังกรหรือว่าจะตัดน้ำเงินแต่ถ้าเกิดว่าผม อะอยากไปมังกรมากกว่าว่ะขอไปแดงเลยแล้วกันนะครับ ไปแดงนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตามแดงแล้วเป็นมังกรอย่างที่เราคิดจริงๆเนี่ยเราจะได้กินยาวๆนะเราจะได้กินยาวๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดแล้วถ้าเกิดมังกรมาเนี่ยอย่างเงี้ยมันทำให้ผมแบบ เสียดายนะครับแม่งเสือกมังกรแต่เราคิดผิดอะไรเงี้ยเปิด4มาแล้วเปิดมาไม่มีอะไรโกงครับเรียบร้อยโกง เต็มเต็ม เต็มหน้าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เหมือนมังกรเลยนะตรงนี้ผมขอวัดใจไปที่มังกรเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ขอวัดใจไปที่มังกรนะ มาไม้นี้อย่างที่บอกครับว่า มันทะลุหลอดที่ในขอนนี้มีแล้วนะครับขอนนี้สูงสุดคือ4ลูกนะครับแต่นี่ขึ้นมา5ลูกแล้วผมขอวัดใจเลยแล้วกันนะตรงนี้ก็ 50-50 นะครับมีโอกาสตัดเหมือนกันแต่ว่าผมยังเชื่อว่าเป็นมังกรอยู่ขอไปที่แดงเลยแล้วกันนะไป ใส่แดงไปเลย มาถ้ามังกรเราไปต่อนะครับถ้ามังกรออกเราไปต่อแต่ถ้าตัดเราโอเคเรามาว่ากันนะครับตรงนี้เลยใส่ไปที่ 1,000 เหลือ 2,900 ไว้เล่นต่อเปิดมาไม่มีอะไร208เหลือ4ครับเหลือ4แล้วยังไง เหมือนเราจะกินแล้วนะเห็นคนแจกไพ่เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นให้วะ โอ้โหช้าเกิน ดีเลย์เป็นชาติเลยครับโอ้โหดีเลย์เป็นชาติครับ เห็นแล้วว่ากินนะครับรับเต็มนะ อ่ะไปกันต่อนะครับ ถ้าดูแล้วก็น่าจะทราบนะครับว่าเป็นมังกรนะฮะเพราะฉะนั้นขอตามมังกรไปเลยครับไป 1,000 นะครับเอาไปเบาๆก่อนเพราะว่ามังกรนี่ก็น่ากลัวมีโอกาสตัดสูงนะครับ ยังไม่กล้าใส่เต็มกำลังนะครับเพราะว่ามันจะตัดตรงไหนก็ได้นะครับมังกรเนี่ยรู้แหละว่ามันยาวนะฮะแต่คือมันจะตัดตรงไหนก็ได้ไง เราก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามันจะตัดตรงไหนเปิด8นะครับโอ้ยโอเค โอเคโอ้โหหมดแต่เมาเยอะนะฮะเรียบร้อยรับเต็มไปดีครับไม้นี้นะ รับเต็มไปเลยมา โอเค ไม้นี้50-50นะฮะถ้ามังกรขึ้นมายาวยังน่ากลัวอยู่นะขอตามมังกรต่อนะครับ ไปที่ 1,000 นะครับเหมือนเดิม ยังไม่ชัวร์ยังไม่กล้าใส่เต็มกำลัง นะยังไม่กล้าใส่เต็มกำลังขอไปเบาๆก่อน นะครับแล้วเหลือ 4,802 บาทนะครับ งบเราน้อยนะงบเราน้อยถือว่า ประสบความสำเร็จพอสมควรนะกับการบวก 4,800 เนี่ย เปิดมาดอกนี้ไม่มีอะไรแล้วโอ้โหโดน9ครับ โอเค โดนป๊อก9นะอันนี้ผมเห็นแล้วล่ะเนี่ยแต่แม่งดีเลย์นะครับโอ้โหตายเถอะ โรบิน จะบ้าตายนะครับ <laughs> อ่ะมาไปกันต่อนะฮะตรงนี้ ติดใจว่ะ ผมคิดว่าน่าจะไปแดงนะครับขอใส่ไปเลยกันนะ ผมคิดว่าน่าจะไปแดงนะถ้าดูจากเขา ตรงนี้50 50นะครับตรงนี้50 50ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้50 50นะ มีโอกาสขึ้นน้ำเงินนะครับมีโอกาสขึ้นน้ำเงินเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะแล้วก็มีโอกาสขึ้นแดงด้วยเหมือนกันนะเปิด7มาแล้วเป็น2โอ้โหเฮ้ยโดนวะ แล้ว5เข้าครับโอ้ย5เข้าครับเรียบร้อย2แต้มที่กูคิดว่าโดนแล้วนะครับแต่กลับมาแดกเฉยเลยนะฮะ โอ้โหรับเต็มนี่โอ้โห เหนือดวงจริงเลยว่ะ คนเหนือดวงนะฮะคนเหนือดวงนะ บวกการอ่านเขาไพ่ด้วยนะครับการอ่านเขาไพ่ช่วยในการตัดสินใจของเราได้นะครับช่วยในการตัดสินใจของเราได้ว่าเราจะไปทางไหนในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนนะครับมาไม้นี้นะฮะไม้นี้ขอ ใส่แดงแล้วกันนะครับไป 5,000 ครับขอใส่แดงแล้วกัน นะที่ให้แดงนะครับเพราะว่าเขาตรงนี้มันค่อนข้างที่จะแปลกนะครับเขาตรงนี้ค่อนข้างที่จะแปลกขอสวนเขาไพ่หน่อยแล้วกัน นะ เปิดมาเคเลยครับตรงนี้50 50เปิดมา5โอ้โห เฮ้ยกูได้ดิครับนั่นแบมือแล้วนั่นไงแต่ถึงไอ้ตรงโชว์นี่มันจะดีเลย์ไม่เป็นไรนะครับแต่คนแจกไพ่แบมือแล้วเรียบร้อยรับเต็มครับ9เข้าแดกเต็มๆโอเคไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ขอไปกันต่อเฮ้ยผมว่าแม่งอาจจะมังกร2ตัววะ ไม่ชัวร์ว่ะแต่ขอใส่ไปก่อนแล้วกันครับมาใส่ไปก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่ามันตัดก็ไม่เป็นไรแต่ขอใส่ไปเลยแล้วกันนะตอนนี้ทุนเราก็เยอะแล้วนะครับมี 10,000 แล้วนะครับขอใส่ไปที่ 4,000 นะครับ ตรงนี้วัดใจเลยนะ50 50มังกรหรือเปล่าเปิดมา8แล้วโอเคครับบล็อก8สวยๆเฮ้ยขึ้น3แล้วนะ ขึ้น3แล้วนะ ขึ้น3อย่างนี้ เฮ้ยขึ้น3อย่างนี้ ขึ้น3นี้วัดใจอีกทีปะล่ะอู้แม่ง มันจะใช่เหรอวะเหมือนจะตัดเลยวะ แต่ขอวัดดวงอีกทีนะวัดใจไปแดงครับไปวัดใจอีกทีนะมา วัดใจช็อตนี้วัดใจอีกที มา มังกรมาก็ยาวอะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัดก็โอเคไม่เป็นไรเพราะเราใส่กันแค่ 2,000 นะครับใส่ไปแค่ 2,000 ตอนนี้เราบวกมาเยอะนะครับตอนนี้เราจะปิดคลิปเลยก็ได้เหมือนกันแต่ขอไปต่อเหมือนจะวัดดวงแล้วเปิดมาถ้าแดงเราไปต่อแต่เปิดมาเป็น9โอเค โอเคโอเคมังกรว่ะ มังกรหรือเปล่าวะ เฮ้ยแต่มัน ไม่ใช่ว่ามันขึ้นมา4ลูกตัดนะ ไม่ใช่4ลูกตัดนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้า4ลูกตัดนี่คือ ก็บรรลัยน่องเราอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ วัดใจอีกทีปะล่ะ ถ้าเสียคือเลิกเลยเอาไหมถ้าเสียก็เลิกเลยไปแดงแล้วกันครับไปวัดใจ เสียก็เลิกไป ใส่ไปอีก 4,800 นะครับ มาเพิ่มหน่อยนะครับ ทุนเราเท่ากับ 15,014 บาทนะครับมาดูกันครับว่าจะอะไรเปิดมาไม่มีอะไรแล้ว 5ฝั่งนู้น5เอ้ยทำไมฝั่งของเรามันดีเลยวะ5เอา2อ้าว2ยังไงยังไง9ครับโอเค เฮ้ยโอ้โหเราเริ่มมังกรตัวตั้งแต่ต้นเลยนะเนี่ยเราไปตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยเท่ากับเราได้5ไม้โอ้โห เท่ากับได้5ไม้เลยนะแต่ก็ใครจะไปรู้แม่งมังกรนะเราก็สันนิษฐานไว้นะครับว่ามันน่าจะมังกรก็เลยตามมังกรนะ อ่ะไปแดงอีกทีไป ตามมังกรนะครับไปแดงอย่างที่บอก มาตอนนี้ก็บวก 20,000 แล้วอ่ะ เอาจัด ถ้ามังกรยาวแค่ไหนก็ตามผมตามมังกรจนกว่าจะตัดเลยนะถ้าผมตามนะ ผมอาจจะหยุดก่อนที่มันจะตัดก็ได้นะผมอาจจะเลิกเล่นก่อนถ้ามันบวกเยอะนะครับเปิดมาไม่มีอะไรแล้วพักมาอีกทีเป็น8ครับโอ้โหยังอยู่ว่ะ มังกรยังอยู่ว่ะ โอ้โห เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องเลย โอ้ตอนนี้ก็บวก 26,274 บาทแล้วนะ โอ้โหถือว่ามาเยอะพอสมควร มาเราอีกไม้หนึ่งดีกว่าไหมไปที่แดงนะครับไป 2,000 แล้วกันเอาเบาๆไม่กล้าใส่หนักแล้วมันกลัวมันตัดนะครับ <laughs> ผมก็เสียวมันตัดอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าโอ้โหมังกร นะ มาดูกันดีกว่า มันไม่ใช่ว่าจะมังกรจะยาวแล้วเราจะมั่นใจว่ายาวตลอดไงมันก็มีตัดนะแต่ว่าไม่รู้จะตัดตรงไหนเปิดหมาเอ้ยบล็อกมาน่ะบล็อกดิโอ้ย โอ้โห ยังอยู่อ่ะนึกว่าตัดแล้วนะในใจผมนึกว่าตัดแล้วเลยใส่ไปแค่ 2,000 โอ้โห เอาเรื่อง เอาต่อดีไหมต่อดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าจะตัดตรงไหนนะครับเพราะนั้นไม้นี้ ขอใส่ไปที่แดงนะครับไปมังกร เฮ้ยมังกรยาวอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ยาวเรื่องนะเนี่ยโอ้แล้วมา2ตัวแล้วเริ่มมังกรตั้งแต่ตัวแรกอะตั้งแต่ ตัวแรกที่มึงเริ่มอะ โอ้โหเหลือเชื่อว่ะ แม่ง โคตรดีนะครับ <laughs> มาเปิดเอ็ดมาแล้วควักมาอีกทีเป็น8โอ้โหยังเอาต่อ ยังเอาต่อนะครับ ยังเอาต่อนะ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเน้นๆเลยว่ะมังกรนี่เน้นๆเลยว่ะดอกนี้ พอเลยดีกว่านะครับผมขอสต็อปไว้ที่ 30,074 บาทนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโอ้โหแล้วหมดพอดีนะ แล้วเจอกันครับ